ลองหากระดาษมีห้าแผ่น พุทปัตทอน ไอ้สัสเป็นอย่างงี้อ๋อ โอ้แม่มึงอะมันเดินได้เหรอ มันเดินร้องไห้ไปทั่วที่ทั่ว ไอ้ เชี่ย scp ศูนย์เก้าหก น่ากลัวสักแค่ไหน หน้าตาเฮียปั้น Blender หรือเปล่า ฟันเหลืองเชียวพี่ ไอ้วีวีวี อุ้ย ฮัลโหล กูเห็นตัวอะไรข้างหลัง อุ้ย มีไฟฉายด้วย ไอ้ อุ้ยอู้เสียงดังอะ อะไรวะ เฮ้ย มันเปิดมาก็เริ่มเลยเหรอให้ใช้ชีวิตรอดห้านาที มี stamina ข้างล่างนะครับทุกท่านนะครับ stamina แล้วเสียงดังมากไหวในกรีดหูแทบแตก ขี้แตกสแลกแดกขาดแน่นอนไงบี้เขาให้ชีวิตรอดห้านาทีผมจะรอดไหมเนี่ย ก็ easy เหมือนกันนะ แล้วมันแล้วมันก็เฮ้ย ชิบหายแล้ว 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 what the fuck what the fuck what the fuck เสียงมันดังชิบหายเลยสุด ไอ้เคียห้องมันโคตรใหญ่กูไม่นึกไม่ฝันเลยว่ามันจะเป็นจังซี่ อยากหนีตัวนี้ยังงงวะ อยากหนีเพื่อนอะ อยากหนีเพื่อน ไอ้สัตว์มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า มึงหนีเสียงมันลงไงไหม มึงหนีเสียงมันลงไงไหม Go <laughs> มันเดินได้เหรอ มันเดินได้เหรอ มันเดินร้องไห้ไปทั่วที่ทั่ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเอากูแน่เลยเว้ย โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ดีนะไม่มีชาไม่มีตกใจ
Girl, you didn't collect it, that's why. Oh, it's right here. Okay, now I ran it down well. Liam, Liam's in this game. Can I play, please? What's your crush's name? I don't have one.
โอ้แกล้งเด็กหน่อยมันสนุกจังเลย
Joey.
มันพูดไม่หยุดเลยมัน มันพูดไม่หยุดเลยเด็กน้อยเนี่ยนี่มันพูดไม่หยุดเลย Come here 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 เคสเคส come here come here
Wow.
โอ้
Weirdo.
กูรำคาญเด็กหน่อยเด้
Wait. Oh well, I should something.
โอ้ shit มึงหุบปากเดโบมึงหุบปาก ไอเด็กหน่อยมึงตายมึงตายหลุดสาธุขอให้มึงตาย อีหลี กูวิ่งเลย กูวิ่งเลยศาสตร์กูไม่กลัว
Mommy!
<laughs>
Stop. You're annoying. Mommy, can I go over to Izzy's house today?
เด็กน้อยพวกนี้นี่ไอ้
Oh, I saw him.
ไอ้ โดนแดก What the fuck
<laughs>
โอ้ ไอ้นี่ไอ้ไอ้ดูมันขำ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  อ่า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 ขำขำ โอ้ยหูกูจะหนวกแล้วเนี่ย เออ ฮิป มันหูปากไม่ได้นะเด็กพวกนี้นี่ จริงไอ้เหี้ยผีมันอยู่ข้างล่างกูผีมันอยู่ข้างล่างกูมีใครรำคาญเด็กคนนี้บ้างไหม กูอยากเห็นเด็กคนนี้มันตายแบบ mission กู complete เลยจริงโอ้ยเด็กฝรั่งอะเนาะ ตอนนี้มันกี่โมงอะ
That doesn't mean
ห้าทุ่ม
he.
ถ้าเด็กฝรั่ง
Oh, we have to survive for this whole time
ห่างกันเจ็ดชั่วโมงเฮ้ยตอนนี้มัน
without dying,
กี่โมงวะประมาณ
and then you get a prize.
สี่ห้าโมงใช่ไหม ฝั่งนู้นอะ ฝั่งอเมริกา เฮ้ย mission กูจะ complete เมื่อไหร่เนี่ย
Get back, okay?
มึงวิ่งไปหาผ
We're almost there.
ี
Think.
เอาแล้วกูก็มาอยู่กับมึง โอ้ในที่สุดแล้วก็ชนะมาหนึ่งรอบมาไม่ยอมมาระดับโลกลองดู lightout ดิ ไฟดับ แปดคน make make sure cheer คือมึงไม่ได้ไปประตูนี้หรอ พุทบัตทอน ไอ้สัสเป็นอย่างงี้อ๋อ โอ้แม่มึงอะ เฮีย นี่คืออะไร ใครโทรมาวะ กูรับสายไม่ได้แล้วโอ้ยงี่เง่า อ๋อกุญแจโอเคครับแป๊บนึง กุญแจโง่ๆนี่เหรออันนี้กุญแจมึงเหรอเนี่ย ฉันต้องซ่อมเครื่อง generator กูเห็นผีสัสไม่รู้ว่าคนเห็นไหมแต่กูเห็นผี โอ้โห อาโมซีน อาโมซินกินเยล อาโมซินจินเยล ไม่ไฟฉายมึงก็เปิดไฟ เอ้า มึงก็ตุ่มไฟฉายมาทำไมอ่ะกูว่าต้องมีอะไรผิดพลาดวะ กูว่ากูว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด ชัวร์แต่ผมไม่รู้เล่นยังไงนะเดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่งก่อน เพราะว่ามันบอกให้ซ่อม เสียงแม่งเหมือนเด็กกระโปรงเมื่อกี้ที่กูเล่นเลยวะ แบดไปเลย อย่างเล่นหลายคนอ่ะเพราะว่าถ้าผมเล่นคนเดียวผมไม่รู้เรื่อง เอามันล็อกเหรอ มีใครตกใจไหมครับ ในกลุ่มมากเลยนี่ กูต้องซ่อมตรงไหนอ่ะ ไฟฉายมันก็โง่เหลือเกิน ช่วยด้วย ไฟฉายไม่อำนวย ไฟฉายไม่อำนวยวะ ผีมันโง่วะแป๊บนึงนะ มันโง่วะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงหลอกกูไอ้ห่า มึงหลอกกูไอ้เหี้ย ผีไม่สามารถผีไม่สามารถอยู่ไฟได้ทันเรื่องขาใครวะ โอ้ my god โอ้ยโอ้ยปูตาอินาโม กดเข้าไปเลย อ่า อ่ามาส่องมาสิ่งงองงิง มาส่งมาสิ่งอ่ะส่องงิงฮ่อยัง What the What the fuck What the fuck โอ้โหโอ้โดนแดกไปแล้วหนึ่งก็ไปตอนนี้วันนี้วันนี้โดนแดกไปแล้วก็ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้เรียบร้อยตายหนึ่ง กูเจอกระดาษกูเจอกระดาษกูเจอกระดาษพี่พี่กูเจอกระดาษกูไปทางไหนไปทางไหนเด้อเฮ้ยกูได้มาแล้วหนึ่งแผ่นน้องเอ้าไอ้เฮีย เรียบร้อยโดนแดก ไอ้สุด ไอ้สุดไอ้สุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดีมันกระบ้าโยงยิงเลยแล้วกูไม่มีไฟฉายไอ้สัตว์กูลืมไปว่ามันเก็บปุ๊บแม่งไฟฉายหายปั๊บ ลองหากระดาษมีห้าแผ่น
Hi.
อ้าย เก๋โอ้ย วิ่งมาได้กระโดดแดกเลยไอ้ฮิ โอ้พี่หลบเจ Let's go ไปเลยใครก็ได้นำทางเฮ้ย เจอแล้ววะ
Another paper. Well, that's one paper.
เฮ้ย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 ไม่ใช่กูไม่ใช่กูใช่ไหมมันมืดมากเลยอ่ะมันมืดมากเลยอ่ะพี่ Can you Can you press X <laughs> ไม่มีไฟฉายอ่ะพี่ ไม่มี ผมไม่มีไฟฉายอ่ะ อ้าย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 เปิดมาก็เอาผมเลย <laughs> อืม Holy shit มึงมาใครมาวะนั่นไอ้สม ดับไฟเลยไม่มองไม่เห็น เรียบร้อยเรียบ เรียบร้อยเรียบร้อยเวลาสิบสองนาฬิกา
What's wrong?
โอ้ย มึงก็ออกไปหน่อยพี่
Come on, bro.
ก็มอนบลู โอ้ มึงกลัวเหรอเกมกระโปงหมาเนี่ยนะมึงกลัวนี่นะโอ้ตายแล้วดูดนมแม่ดีกว่าอย่างงี้ เรียบร้อยโดนแดกกันหนึ่งศพอ่ะตอนนี้ Jesus Christ Jesus Christ เฮ้ย เฮ้ย ลบ ลบเรียนด้วย นิ่มๆเลยว่ะเฮียสองคน เอา page move อ้าว อ้าวมันคือจบ บัตรซบขนาดนี้ล่ะเฮ้ยอ่ะ พักไว้เท่านี้แหละ มันมีให้ซื้อคงซื้อของด้วยโอ้ตายแล้วเก็บไม่ครบไปไปหาหลับหานอนนะทุกคนนะ หาหลับหานอน บ๊ายบายแค่นี้แหละ